ครับ สวัสดีครับทุกคนครับนี่นะครับพาทุกคนมาดูวัวนะครับ วันนี้วัวขึ้นรถนะครับพ่อค้ามาซื้อวัว ขายไป3ตัวนะครับตัวผู้ กำลังรุ่นๆนะครับ วันนี้ก็ ปล่อยออกไปแล้วครับ3ตัวนะครับ หลังจากเราเลี้ยงมา ก็เกือบ2ปีนะครับ แต่ละตัวนี่อีกตัวหนึ่งก็เป็น โรคลัมปีสกินมาเมื่อปีที่แล้วนะครับ ก็หายแล้วแต่ว่าไม่อ้วนโมเลยนะครับ ผอมจอยบางอยู่อย่างนั้นนะครับ ก็มี เนี่ยนะครับ เป็นของแบงกัสนะครับ ตัวหนึ่ง ลูกของแม่บรามันตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็นี่เป็น ของแบงกัสเช่นนะครับเนี่ย แม่เขาเป็นแบงกัสครับ ส่วนพ่อก็เป็น พ่อชาโลเล่ในคอกของเรานะครับ ก็ขึ้นรถไปแล้วนะครับ ไปอยู่ที่ใหม่ไป น้องวัว อยู่กับเจ้าของใหม่นะเขาเลี้ยงดีอาหารเขาดีอาหญ้าเขาเยอะ อยู่นี่นะครับ เหนื่อย กินยาไม่ค่อยจะอิ่ม อาหารก็ไม่ค่อยเยอะ เจ้าของก็เหนื่อยเนาะ แก่แล้ว หาหญ้าไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับ บางทีก็เหนื่อยปวดเมื่อย สู้ไม่ไหว ก็ต้องเอาออกมั่งครับ อโหสิกรรมนะ อย่ามี เวรมีกรรมต่อกันเลย เลี้ยงมาก็เป็นธุรกิจนะครับ ก็ไม่เป็นไร ไปอยู่กับเจ้าของใหม่ก็คงจะดีอยู่ อันนี้ก็ จ่ายเงินนะครับ 10,000 20,000 ค่าวัววันนี้นะครับ 30,000 วัว3ตัวก็เป็นรุ่นที่จะได้กี่หมื่นครับ ทุกคน ขายไม่ได้แพงนะครับ วัวปีนี้ก็ว่าถูก 40,000 ยิ่งพ่อค้ามาซื้อก็มีแต่พ่อค้าแหละครับมาซื้อ 50,000 ครับ พ่อค้าเขาบอกว่าถูกมาก วัวลง ตลาด ลงดิ่งเลยเขาว่าอย่างนั้นนะครับ 60,000 นะครับ 60,000 กับอีก 3,000 นะครับ วัว3ตัว ตกตัวละ เฉลี่ยแล้วตัวละ 20,000 เองครับผม พ่อค้าเขาบอกว่าวัวถูก ไปตลาดอะไรยิ่งถูกเลยว่า ซื้อไปทีไรขาดทุนทุกทีเลยเขาว่าอย่างนั้น ไม่ขายก็ต้องขาย ตกลงกัน ราคานี้ก็อยากได้เยอะกว่านี้อยู่ แต่เขาบอกว่ามันไม่ไหวเขาว่าอย่างเงี้ย เราก็จำต้องยอมปล่อยไป ไปแล้วครับ ถนนตรงนั้นถนนขาดนะครับ ตรงนี้เนี่ย ลุ้นเลย ผมยังตกใจเลยพ่อค้าเอารถเข้ามาได้ยังไงเนาะ ขนาดผมขี่ซาเล้งออกไปนี่ ถนนตรงนี้มันขาดครับตกครั้งหนึ่งแล้วขาเกือบหักเลย ดีรถซาเล้งไม่คว่ำไปด้วยไม่งั้นทับ ตายเลย เนี่ยพ่อค้ายังกล้าเอารถเข้ามานะครับตอนออกไปนะ บรรทุกวัวด้วย โอ้ ข้ามไปไม่ได้แล้วต้องถอยมา ทำสะพาน เอา ท่อที่แตกนะครับเอาไปหนุน ไม้ ให้มันแข็งนะครับเอาเริ่มใหม่สิ ลุ้นมากเลยครับเสียวก็เสียว สะพานไม้นะครับเอาท่อที่แตกไปหนุนข้างล่างสองท่อนนะครับ ค่อยๆไป ค่อยๆไป ไปแล้ว เสียวมากครับกลัวไม้จะหักนะครับถ้าไม้หักก็ตกเลยแหละครับ ไปแล้วลุ้นมากเลยครับ ข้ามไปด้วยดีครับ ขอให้โชคดีนะครับน้องวัวทั้ง3ตัว ไปอยู่ที่ใหม่ก็ให้เจ้าของเขารุ่งเรืองนะครับให้เจริญเจริญให้โตเร็วๆนะครับผม นี่ครับแค่นี้นะครับสวัสดีครับ